ดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ ห้องน้ำนะครับ ของชั้นเพนท์เฮาส์นะ ก็คือห้องบ้านผมเองแหละ เราก็จะพูดถึงเรื่องเครื่องกรองน้ำกันนะครับ วันนี้เครื่องกรองน้ำเนี่ยเราจะทำอยู่ หลายระบบด้วยกันนะครับ เนื่องจากว่า มีทำของใหม่เพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีการซ่อมตัวของ iwater นะครับ ผมอธิบายก่อน เครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำใช้ น้ำใช้นะครับ เน้นน้ำใช้ ปกติเขาจะใช้ก่อนเข้าแท้งนะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นห้อง Executive ห้อง VIP กันเอง เราก็ทำแบบบ้านๆมีคำมาตั้งเอาใช้สายต่อพ่วงธรรมดาเนี่ยนะครับ เราก็จะมีตัวกรองเห็นไหมครับ นี่คือตัวกรองเขาเรียกกรอง PP นะครับ แต่ว่าเป็นกรอง PP คือกรองหยาบภาษาพูดเนี่ยพูดกรองหยาบดีกว่าเนาะหรือเป็นกรองน้ำใช้นะครับ แล้วน้ำอาบน้ำก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนี่เป็นกรอง P ก่อน เพราะตัวเนี้ยจะพังก่อน ผมก็จะซื้อใหม่เปลี่ยนประจำนะครับ ทุก 2 เดือนก็เปลี่ยนทีสีเริ่มเปลี่ยนตัวนี้เราใช้มาประมาณครึ่งเดือนแล้วนะ เนี่ยครับสีก็จะเริ่มเปลี่ยนละ ตัวนี้เขาเรียกกรองหยาบนะครับเป็น PP ต่อมาจะเป็นกรองเรซินเรซินก็จะเป็นกระบอกเขาเนี่ย ตัวนี้เขาเรียกกระบอกกรองน้ำ20 นิ้วนะครับ คือยาวมากเลยนะ แล้วตัวนี้คือกรองคาร์บอนเป็น active carbon อยู่ข้างในนะครับ เป็นกรองน้ำใช้ แล้วต่อก็ต่อง่ายๆต่อพ่วงกับพันธานเนี่ยผมก็ใช้ก๊อกแบบนี้เปิดปิดเนี่ยแหละนะแล้วตัวนี้เป็นตัวขัน นะครับ แล้วที่สำคัญคือ ตัวเนี้ยผมจะต่อเพิ่มเข้ามา เพื่อที่จะเป็นน้ำใช้ใช้นี่คือใช้อะไรใช้หุงข้าวได้นะครับ แล้วตัวนี้เสากรอบเฮ้ยแล้วทำไมมีท่อเนี้ยเพราะอะไร เพราะเนื่องจากว่าผมใช้เองส่วนตัว ก็จะใช้เครื่อง 3M นี่เขาเรียก 3M Counter นะ 3M Counter เป็นอะไร เป็นเครื่องกรองน้ำขนาดเล็กเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ซื้อมาเปลี่ยนตัวนี้จะมีตัวอุปกรณ์ครบเซตแล้วก็มีตัว watt meter มีตัวค่าประกันก็ผมก็เก็บไว้ในเนี่ยนะ แล้วตัวนี้ข้อสำคัญครับผมจะให้ดูว่า Rehder ตัวนี้มันกรองดีขนาดไหน คือกรอง 0. ให้อ่านเลยนะครับ นี่กรองของ 3M แท้อย่างดีนะครับ ผมแกะให้ดูเลยดีกว่านะนี่ขออนุญาตมาทางนี้เลยบ้านๆนี่แหละครับ แป๊บหนึ่ง นี่บิดตรงนี้เลย นี่อ่านว่าเห็นไหมครับ Reduct Chlorine เห็นไหม ลืมบอกไปว่า ไอ้เจ้าตัวนี้นะ ก็มีกรองคลอรีนไปลืมไปว่า PP นี่คือกรองหยาบนะครับ กรองเรซินคือกรองคลอรีนกระบอกเนี่ยกรองกลิ่นคลอรีนน้ำเนี่ยจะนุ่มนวลมากเลย ผมอธิบายไม่ถูกกล้องมันทำไม่ได้นะ ส่วนตัวนี้คือกรอง Active Carbon ดูดสารพิษอะไรต่างๆ ดูดได้หมดเลยนะครับ นี่เขาเรียกกรองน้ำใช้นะ แต่ถ้าเป็นกรองน้ำกินก็คือต้องใช้แบบนี้เนี่ยเห็นไหม 3M แบบนี้ราคาแพงเหมือนกันนะ Reduct Chlorine Test and Order Lead มันก็คือเหล็ก สนิมเหล็ก lead เห็นไหมครับตะกั่วด้วยเห็นไหมอ๋อหลายๆอย่างเลยนะครับ ดูในเนี้ยแล้วเกมคันก็คือเดี๋ยวไว้ชัดเจนเห็นไหมดู Reduct Chlorine Test นะครับ Odd Lead ตะกั่วเนี่ยเห็นไหมสารแล้วก็ Reduct 99.5%นะครับ ของโปรโตซัวใช่ไหมผมอ่านผิดนะโปรโตซัวนะโปรโตไซต์โปรโตซัวนะโปรโตซัวนะ นะครับไม่ได้ใส่แว่นขอโทษจริงๆนะครับแล้วก็นี่ไหม Reduct ไอ้ Include Bacteriatic อะไรเนี่ยอ่ะ คือกองตัวเนี้ยครับเป็นกองที่ได้รับของ NFS นะครับ นี่ข้างกล่องมีผมก็ลืมดันทุลังเอาข้างกล่องทิ้งไปแล้ว นะครับ ตัวนี้คือจะเป็นรุ่นเคาน์เตอร์นะครับ ผมก็จะมีตัวนี้อีก เฮ้ยทำไมมันใหญ่ขึ้นอ่ะ โอ้ยโตเลยจริงๆอ่ะสามารถใช้กันได้นะครับ ตัวนี้คือตัวของแถมมากับเครื่องนะครับ แต่เดี๋ยวหมดแล้วผมจะใช้ C Complete ตัวนี้ครับ นี่ตัวเดียวครับ แต่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ performance เนี่ยนะครับ ดีมากเลยแล้วที่สำคัญนะเนี่ยตัวนี้เป็น NFS นะครับ ของแท้เลยนะครับ แล้วปกติเนี่ยเปลี่ยนทุก 3 เดือนแล้วแต่คนใช้งานนะครับ แต่ปกติผมจะเปลี่ยน 3-5 เดือนก็เริ่มจะเปลี่ยนละ ผมจะมี label แปะไว้อยู่นะมันคง <laughs> เรียบร้อยไปแล้ววิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็ง่ายมากก็คือหลักการเดียวกันครับหมุนออกปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนเลยนี่เห็นไหมครับ ผมจะมี 2 ชุดได้มี 2 หัวนะของ 3M นะ นี่ก็จะเป็นนี้หมุนปุ๊บแล้วก็เอาออกเนี่ยนะครับเปลี่ยนตัวนี้ประมาณ 1,500 บาทนะครับ ก็ถือว่าใช้งานดีผมเอาไว้ต้มหุงข้าวนะครับ สมัยก่อน ก่อนที่จะมีเครื่องนี้มันซื้อมานานแล้วตัวนี้มันใช้มาหลายปีแล้วนะ ผมก็ใช้หุงข้าวใช้ตัวนี้หุงข้าวน้ำกินน้ำใช้น้ำลงน้ำผักเราใช้แบบนี้นะครับสมัยก่อนเราจะมีเครื่องตัวนี้เครื่องตัวหนึ่ง นี่ แล้วก็เดี๋ยวผมวางให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เราจะมีซีถามว่าไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีผลไหมก็มีผลเหมือนกันนะ แต่ปกติถ้าไซส์นี้หมด ผมจะใส่ตัวเนี้ยมันให้มากับเครื่องทั้งหมด ผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้เรียบร้อยละ แล้วถามว่ากรองดีขนาดไหน 0.0.1 นะ ผมใช้ว่า 0.1 นะ ยังไม่เท่ากับตัวของ กรองน้ำจะมีหลายชนิดนะครับ ไม่เท่ากับตัวของกรองที่เป็นของ RO RO นี่จะใสมากกริ๊กเลย แต่ข้อเสียของ RO ก็มีนะครับ คือไม่มีแร่ธาตุเลย เหมาะสำหรับใช้ในงานแบบนี้นะครับ คือแร่ธาตุสารอาหารนะ เราไม่มีเลย แล้วเราไม่มีเลยมันก็นั่นนะ ผมก็เลยใช้กลับมาสูงสุดสู่สามัญละ กินน้ำธรรมดานี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเรียบร้อยนะครับ ก็มันแน่นๆนะนี่เห็นไหมมันปุก เนี่ยเห็นไหมเคาะๆเนี่ย ถุงมันโตถุงมันโต เก็บนี่ก่อน นะถุงมันโตเนาะ นี่นะเราก็เก็บนี้เราก็วางไว้ที่เดิม แล้วไอ้นี่เฮ้ยมันทำไมมันเยอะขนาดเนี้ยนี่คือสาย in สาย out นะ ผมไม่ได้ใช้น้ำใช้ ตัวนี้ผมเอามา pre-order เฉยครับเป็น P เฉยเป็นตัว clean เพราะว่ามัน 0.1 ครับ มันจะดีกับไส้กรองเซรามิกอีกนะ เดี๋ยวเราพูดถึงไส้กรองเซรามิกผมก็จะมา ต่อกันใช่ไหมครับ ตัวนี้ in มาเสร็จไหมครับ ตัวนี้ in มานะนี่มัน in มาแล้วก็มาต่อที่เอาตัวนี้ไปไหน เข้าเครื่อง iwater iwater เป็นเครื่อง japin ตัวนี้อยู่ผมมา10กว่าปี up แล้วนะครับ ดูสภาพกล่องนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันเอาตัวนี้เปลี่ยนอะไร เห็นไหมครับ มองแล้วงง เฮ้ย ผมถอดมาหมดแล้วเห็นไหม ตัวนี้คือไส้ของตัว เขาเรียกว่าเป็นตัวเซรามิกนะ ตัวนี้ made in England นะครับ เซรามิกตัวนี้แพงมากลูกประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ตัวไส้กรองมันนะครับ ของคนไทยอยู่ประมาณ100กว่าบาท นี่ของอังกฤษนะครับ ส่วนตัวนี้ผมสั่งใหม่มาเรียบร้อยแล้ว Active Carbon นะครับ ลูกละประมาณ 4,000 4,000 เกือบ 5,000 ดูว่ะนะ ลูกนี้แพงมาก แล้วผมจะวัดให้ดูหนักมากโคตรหนักเลย ตัวนี้เป็น Active Carbon นะครับ แล้วตัวนี้เป็น Magnetic นะครับ ลองอ่านดูหาอ่านว่าน้ำ พลังน้ำนะครับ จะ ใช้คำว่า japin เนี่ยจะใช้คำว่าพลังน้ำนี่เป็นหลักเลยนะครับเป็นจะเป็นแท่งแม่เหล็กใหญ่ๆนะ ลองไปหาหนังสืออ่านครับ เล่มน้ำมันหนาขนาดนี้ น้ำพลังน้ำน้ำชีวิตชีวิตน้ำอะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับ ของด็อกเตอร์คนเขียนเป็นญี่ปุ่นนะครับ เราก็วันนี้เราจะมาทำนี่เครื่องนี้กัน ทำอะไร ทำ รีโนเวทเครื่องนี้ 10 ปีเราก็จะเปลี่ยนสายนะ แล้วก็ไส้กรองที่ใช้ได้อยู่ผม test แล้วความหนาความอะไร เราก็เปลี่ยนไส้ตัวนี้แล้วก็ทำความสะอาดเปลี่ยนสายข้างในหมดเลยนะครับ สายตัวเนี้ยผมตัดไปหมดแล้ว direct ไดพาร์ทไปหมดแล้วเพราะว่าเครื่องนี้ไม่ใช้มานาน ส่วนในข้างล่างไม่ต้องพูดถึงเคาน์เตอร์นี้ กลับบ้านเก่าเรียบร้อยแล้วครับ แพงมากผมเลยไม่ซื้อเพราะไม่ใช้เราใช้จดวันเดือนปีเอานะครับ ตัวนี้ระบายพาร์ทแล้วก็เทียมคันนี่คือท่อน้ำที่เราใช้เราไม่ใช้น้ำก๊อกนะครับ เราใช้แบบนี้แล้วก็เสียบในถังใหญ่ นี่ง่ายไหมเนี่ยเห็นไหมแบบนี้สายใหญ่ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะ แล้วที่สำคัญผมก็จะ modify ใหม่ ช่วงนี้มีน้ำอะไรเขาเรียกว่าน้ำแร่ กับ mineral เลย water กับน้ำที่เป็นเขาเรียกน้ำด่าง ช่วงนี้กำลังมาดังนะ เดี๋ยวผมจะต่อให้อีกทีหนึ่งคือ เอาไอ้ตัวเนี้ย ต่อเอาใส่น้ำด่าง ฟีเจอร์น้ำด่างแล้วก็ฟีเจอร์น้ำ mineral นะครับ เพื่อที่ให้เรากินน้ำแบบอร่อยอร่อยถามว่าน้ำตัวนี้มันนุ่มขนาดไหนผมเรียกว่านุ่มมากและสะอาดมากเลยนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวเราแกะมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะยกย้ายกันนะครับ เพราะว่า ตัวนี้แล้วผมทำนะครับ ก็ทำแบบบ้านมากๆเลยเห็นไหมครับ ท่อนี้เขาเรียกว่าท่อสองหุน ตัวนี้เป็นท่อสามหุนนะ เฮ้ย อะไรนะ ไม่มีอะไรเสียบปุ๊บใช้งานได้ เฮ้ย มันได้จริงๆนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วก็ต่อไปเนี่ย ผมก็จะมา part ตรงนี้ละ เราก็จะมาห้อง shower แล้วห้อง shower ตัวนี้เราก็จะมี iwater นะ เฮ้ย แล้วมันหายไปไหนอันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำตอนนี้ผมถอดไปหาอะไรอยู่ เนื่องจากว่าอะไรมันแพงมากคาร์บอน ผมใช้เซรามิกใส่เข้าไปข้างใน ดัดแปลงแล้วก็ น้ำอาบนะไม่ใช่น้ำกินนะใส่เซรามิกได้เฮ้ยใส่ได้สิแรงดันน้ำผมพอตัวนี้เป็นตัว magnetic นะครับแต่ตัวนี้กับตัวนู้นคนละรุ่นกันนะตัวนี้เป็น iwater shower นะครับตัวนี้ถามว่าตัวนี้ราคาอะไรสมัยก่อนก็ราคา 20,000 กว่าบาทนะตัวนี้ราคาประมาณ 4-5 หมื่นนะตัวเครื่องกรองเมื่อกี้เนี่ย ถือว่าแรงมากเลยนะครับแล้วก็ผมก็จะต่อตรงนะครับนี่เราจะมีน้ำ input เข้ามานี่น้ำ input เข้ามาตรงนี้ปุ๊บผ่านมิเตอร์เลแล้วถามว่าตัวนี้มีเครื่องกรองอะไรผมก็ใส่เครื่องกรองเล็กเดี๋ยวผมจะ modify ตัวเครื่องกรองตัวนี้นะครับใส่เป็นของตัวคาร์บอนตัวใหญ่แทน เพราะว่า Active Carbon แทนในกระบอกนี้แล้วตัวบอกนี้เอาออกหรือไม่ใส่ต่อมาที่กระบอกนี้นะครับแล้วก็ต่อเข้ามาข้างใน มันจะช่วยได้ในการ safety น้ำอาบดีๆนะครับตัวนี้เราก็นี่ผมถอดออกแล้วเพราะว่าไม่ได้ใช้ไปแล้วนี่ก็ประมาณแบบนี้แหละเดี๋ยวจะทำ before after ให้ดูนะครับไปติดตามชมในการถอดของตัวนี้กันนี่ เดี๋ยวเราจะมาลื้อกันถอดนะครับเรารีโนเวทเจ้าตัวนี้ครับนี่คือเป้าหมายหลักนะครับว่าทำน้ำให้ดีที่สุดนะครับก็ติดตามชมคลิป2ตอนต่อไปนะครับ